สวัสดีจ้า พบกับช่องเบนซ์อุดรพากินพาเที่ยวณประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้องมามามา มาเด้อพี่น้องเด้อมามามากินตำบักหุ่งกับเบน กินปลาแซลมอนมื้อนี้เป็นคนญี่ปุ่นจักหน่อย ซื้อข้าวญี่ปุ่นมาพร้อม เป็นลาวผสมญี่ปุ่นพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เป็นลาวผสมญี่ปุ่น ซอสเพิ่นให้ซอสมาพร้อม ไปจุลงพ่อยมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพ่อใหญ่เพิ่นไปงานศพพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็เลยไปซื้อจั่งซี้ล่ะให้ลูกกินง่ายๆซื้อปลาแซลมอนให้ผู้ละกล่องผู้ละกล่อง แม่สองกล่องลูกคนละกล่องแล้วก็ซื้อข้าวนี่ล่ะให้เพิ่นกิน แม่ย่าเลาบ่กินอันนี้เลาก็กินบะหมี่ ของเลามาเด้อพี่น้องเด้อ กินแต่ผักกาดเองก่อน สิไปเฮ็ดอ่อมหมูก่อนพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดส้มหมูไปตลาดแล้วเขาลืมเอาให้มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ไปตลาดวันเสาร์บ่ เขาลืมเอา หมูบดให้เบ้นแหมก็เลยบ่ได้นี่ซ้ำกินกับสะตอมื้อนี้กินกับผักกาดนี่ล่ะ เป็นลาวครึ่ง เป็นญี่ปุ่นครึ่งมาเด้อพี่น้องเด้อ ตามตำบักหุ่งโอ๊ะแม่ข่อย <laughs> น้ำตำบักหุ่งข่อยกระเด็น <laughs> นัวหาหลายพี่น้อง นัวทั้งปลาแดกนัวทั้งผงชูรส นัวคักนัวแน่ <laughs> ปลาแซลมอนได้นี่พี่น้อง น่ะแผ่นบักใหญ่ตกใหญ่มากเลยพี่น้อง ฟังเมียเบนเว้าบ่ได้กินง่ายพี่น้องแม่เบนเว้าดู เพิ่งรำคาญเด้อพี่น้องเด้อเว้าให้ม่วนให้สนุกสดอกเว้าให้ม่วนให้สนุกก็สิดีแล้วเขาจะไปหาว่าพื้นคนพี่น้องเขาจะตีปาก เว้าเรื่องเจ้าของนี่แหละ <laughs> มาเด้อพี่น้องอ้าปากใส่คำใหญ่ๆก่อนหิว สดแบบฟินๆพี่น้อง สดแบบนี้อ้าปากใหญ่ๆกว้างๆใส่เลยพี่น้อง ตำบักหุ่งกับเผ็ดนิดเดียว กินช้าๆอย่ากินเร็วมันสิบ่แซ่บพี่น้องเนาะ กินแล้วสิมีต่อด้วยของหวานเด้อพี่น้องเดี๋ยวเว้าให้ฟัง ยี่ห้อนี่ ถ้าถามภาษาอังกฤษบ่ได้ A B C ถึง Z ก็บ่ได้พี่น้อง ตอนเป็นเด็กน้อยทั้งปึกทั้งบ่ตั้งใจเรียนหนังสือ เดี๋ยวบ่ได้ภาษาอังกฤษนำเขา เปียกปูน โอ้ย เปียกปูนพี่น้อง เปียกปูนเก๊ก กล่องละเหรียญ50เปียกปูนเก๊ก ซื้อมา3กล่อง น้ำหนักสิขึ้นก็ซ่างมันเอาไว้ก่อนน้ำหนัก แต่ว่าอิ่มก่อนให้ท้องเจ้าของอิ่ม ตำใส่บักกอกครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอกมันนัวเลยพี่น้องมันแซ่บ มันสมๆนัวๆบ่สมปิลินนะ ปากนะ มาสดปวดสดเดียวแท้เหรอ เด้อกลับไปหนองหลอดย่ำใดกลับไปอุดรย่ำใดสิไปบ้านหนองหลอดพี่น้องไปบ้านเจ้าของไหม ซื้อไปจักโตตัวใหญ่ไหมแบบแพร่สุพี่สุน้องหมู่บ้านหนองหลอดกินไหมพี่น้อง มันสดดีปานนี้ไหม คือ11 โมงแล้ว 5 ทุ่มนะพี่น้อง กินแต่ตำบักหุ่งพี่น้องซุมื้อ ขาดซะบ่ได้ เดือนหนึ่งบ่กินตำบักหุ่งอยู่สองมื้อเท่านั้นพี่น้อง โอ้เผ็ดแซ่บแล้ว กินข้าวเพิ่นก่อนพี่น้องสิเจ็บท้อง เราบ่ได้กินข้าวแลงอยู่ เพิ่นใส่ข่าดอกไม้พร้อม โอ้เผ็ด เผ็ดพี่น้องเผ็ด ตำบักหุ่ง ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเลยพี่น้องมีมากินปลาใส่กับปลาแซลมอน ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บมันสิคาว มันก็บ่คาวหรอกว่าแต่ว่า บ่รู้ว่าเป็นสิต้องกินเผ็ดนะพี่น้อง กินข้าวบ่เจอของเจ็บท้อง เผ็ดเผ็ด เขาสิใส่ข้างในปลาข้างในสิมีปลาพี่น้องกับบักอิหยังก่ออะคาโดบักคาโดอิหยังบุเอิ้นก็บ่ถูกดอก อะโดคาโดอิหยังบุ นี่พี่น้อง นั่นได้ที่ออกเสียงภาษาอังกฤษเลยพี่น้อง โอ้ยากยากเป็นเนาะ โอเค เผ็ดแบบตายบ่เอาเรื่องเลยนี่พี่น้อง ดีขนาด ปลาไหมพี่น้องสดดีครับคุณแม่ คือสมดีนะ มื้อใดไปโกลเด้นไมล์ซื้อไปโกลเด้นไมล์ไปก้อยกับแม่เพิ่นขอนแก่นกินก็น่าพี่น้อง กินข้าวเราต้องกินกับคนที่รู้ใจเรา ไปเที่ยวเราก็ต้องไปเที่ยวกับคนที่รู้ใจนะพี่น้องมันสิม่วน เนี่ยเดี๋ยวมื้อใดสิได้ไปหาเพิ่นขอนแก่นอยู่ ไปเพิ่นก้อยสู่กินนะพี่น้อง ตุ้ยข้าวเหนียวแล้วคือแซ่บนะพี่น้องเนาะ โอ้เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด สะออนปลาสดเลยพี่น้อง นั่งกินไปก็สะออนปลาสดไป โอ้เผ็ด พี่น้องเอ้ยเผ็ดคักแม่นเนี่ย ข้าวตัวซอยก่อน อันนี้พ่อง กินน้ำเก๊กฮวยพี่น้อง ใช่ละ มันก็จะให้น้ำ เชื่อมมากนะพี่น้อง กินนั่นเผ็ด ดูกินของนี่ก่อน ดูกินของเผ็ดมากินของหวาน หรือเศร้าเผ็ด ค่อยไปต่อกัน เผ็ดไร ขนมเปียกปูนเก๊กพี่น้อง ก็ไปกินซื้อมากินหลายเทื่อนละก็แซ่บด้วยพี่น้อง มันก็เฮ็ดแซ่บอยู่แบบว่าบ่หวานเกินไปนะ กล่องเบนเลอร์พี่น้อง ส่งสีต่ำๆลงมา ของเพื่อนนี่เพื่อนเอาบักพร้าวนะกะทินะพี่น้องใส่เรียบร้อยแล้วของหนานะ น้ำตาลมาใส่ข้างบน แซ่บอยู่เลยพี่น้องแม่นกินโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง แซ่บอยู่เลยพี่น้อง กินหลายจนเลิกพี่น้องอิ่มหลาย <laughs> ม่วนหลาย เสียมารยาทขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง แซ่บอยู่เลยพี่น้อง มันไปซื้อมาแล้วกินหลายเทื่อแล้วบ่ผิดหวังเลยพี่น้อง แล้วของเจ้าเนี่ยพี่น้อง ของหวานอิหยังเขาจะบ่ค่อยหวานน่ะ เขาเฮ็ดพอดี คือว่าเบนมาอยู่สิงคโปร์หลายปีแล้วพี่น้องเนาะ จนกินคือเขาหมดแล้วแหม ไปเมืองไทยนี่ พวกชาเย็นอิหยังซี้ล่ะพี่น้อง กล้องแหม ขอโทษด้วยนะพี่น้อง พวกชาเย็นอิหยังซี้ล่ะ ก็สิแบบ กินบ่ได้เด้ คันหวานหลายน่ะ บ่แม่นดัดจริตเด้พี่น้อง คือว่าเฮามาอยู่พี้โดน โอ้ พี่น้อง กล้องมันคือหล่นลงมาสิเหรอ คือว่าอยู่พี้โดนนะพี่น้อง จนแบบว่า กินคือเขาไปเลยนะพี่น้อง แต่ว่าปลาแดกเนี่ยเขาบ่กิน เฮากินนะพี่น้อง อันนี้มันเกิดแต่กินแต่กำเนิดแล้วเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าพวกของหวานจนเฮาเคยชินนะพี่น้อง คือว่าบ่กินหวานหลายนะ แต่ว่าคันคือตำบักหุ่งเนี่ย สิมาให้บ่กินคือเขานี่บ่ได้ดอกพี่น้อง คือเฮากินมาแต่น้อยแล้วเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง เริ่มดีขึ้นจักหน่อย เริ่มดีขึ้นจักหน่อยก็กินต่อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เบนบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวหลายนะ ย้านพี่น้องเบื่อ ย้านพี่น้องรำคาญเบนนะ จั่งใดก็ฝากอันไว้เด้อจ้า ช่องเบนซ์อุดรพากินพาเที่ยว ณ ประเทศสิงคโปร์เด้อพี่น้อง พากินพาเที่ยวนี่พี่น้อง เดี๋ยวให้หมดโควิดก่อน เบนพาไปกินไปเที่ยวอยู่เมืองไทยเฮา อาหารเมืองไทยเฮามันหลายพี่น้อง แล้วการถ่ายคลิปถ่ายหยังมันสิง่ายกว่ากัน สิงคโปร์นี่ คนประเทศสิงคโปร์เขาบ่ได้คือคนไทย คนไทยเฮาเป็นคนง่ายๆ เป็นคนใจดีนะ สิงคโปร์เขามันบ่คือกันนะพี่น้อง สิไปถ่ายทำตลาดจั่งซี้ก็ยาก สิไปหม่องนั้นหม่องนี้ต้องไปขออนุญาตเขาก่อน บางหม่องเขาก็บ่ให้เฮาเด้พี่น้อง คือว่าบางหม่องเขาใจดีเขาก็ให้โอเคอยู่ คันในเราโซนๆ จูโรงนี่เบนโอเคอยู่ คันไปนอกจูโรงเนี่ยเบนก็บ่ค่อยกล้าปานใดพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อคันสิไปเต็กค่าไปหยังหม่องคนอินเดียเบนก็เว้าภาษาอังกฤษนำเขาบ่ได้ ก็บ่รู้สิไปขออันถ่ายทำกับเขาจั่งใด สิไปอิหยังซี้นะพี่น้อง ก็เลยบ่นี่ รอให้ไปเมืองไทยให้หมดโควิดก่อน เบนค่อยไปหากินอยู่เมืองไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า